สวัสดีค่ะทุกคนโค้ชวาสนานางฟ้าไลฟ์ออนไลน์มาแล้วค่ะ เราจะไปดูกันว่าก่อนที่เราจะขึ้นไลฟ์เพื่อที่จะทำให้คนค่ะ เห็นเรามากขึ้นทำยังไงบ้างนะคะ โค้ชได้ความรู้มาค่ะ โค้ชก็รีบส่งต่อทันทีนะคะ ทุกคนจ๋านี่ค่ะ ทุกคนเห็นหน้าจอไหม ทุกคนเห็นหน้าจออยู่ณตอนนี้ คุณเปิดคุณจะไลฟ์สดใช่ไหมตอนนี้ค่ะ เหมือนโค้ชกำลังจะไลฟ์สดเลย แต่อย่าเพิ่งกดไลฟ์อย่าเพิ่งกดปุ่มสีแดง ให้คุณค่ะ กดแชร์ตรงนี้ กดตัวแชร์ลูกศรค่ะ กดแชร์ออกไปเลยนะคะ คุณจะแชร์ไปเท่าไหร่ก็ตามแต่แชร์ออกไปก่อนแชร์ล่วงหน้าแชร์ล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ พอคุณแชร์ล่วงหน้าก่อนค่ะ ให้คุณมากดคัดลอกลิงก์ค่ะเนี่ยค่ะ กดคัดลอกลิงก์ ปุ่มด้านล่างสุดเนี่ยค่ะ ตรงมือด้านซ้ายของเรากดเลยค่ะ นะคะ กดด้านซ้ายนะคะ คัดลอกลิงก์ไว้ แล้วก็เอาไปแชร์โอเคไหมคะ กดคัดลอกลิงก์ไว้ แล้วก็แชร์นะคะ โอเคนะ กดคัดลอกลิงก์ กดอีกค่ะ กดคัดลอกลิงก์ กดคัดลอกลิงก์ กดคัดลอกลิงก์นะคะ ประมาณ 4-5 รอบนะคะ ทุกคนจ๋าเนี่ยค่ะ กดคัดลอกลิงก์ แล้วมันจะเกิดการเปิดค่าการมองเห็น โอเคไหมคะ เดี๋ยวจะเกิดเปิดค่าการมองเห็นทุกคนไปลองทำดูนะ ปังยังไงนะคะ พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์นี้หน่อยนะคะ ปังยังไงแบบไหนยังไง มีคนเข้ามาดูเยอะไหมนะคะ พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะคะ พิมพ์มาบอกโค้ชหน่อยนะคะ มีสาระดีๆค่ะ ก็จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดคอมเมนต์กดแชร์แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนของเราบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ ความรู้ดีๆนี้ค่ะ เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนของเราอย่างมาก อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย